สวัสดีครับผู้ติดตามผมเบนซ์ธนากรจะมาทำการออกทัศนะมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่
แล้วทำ แล้วไปได้ แล้วไปได้
สิบเจ็ดธันวาคม
แล้วไปได้
สองห้าหกสี่
แล้วไปได้ แล้วไปได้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 
คู่มวยมีดังต่อไปนี้ คู่ที่หนึ่ง
แล้วมีบ้าน
เปิดหัวด้วย มวยอาวุธหนักแรงทั้งคู่ ตั้งคำถามเลยว่า
บาง
ใครจะน็อกใคร
บางคน
ระหว่าง
ที่กับข่าวเลย
จอมน็อกเอา
ข่าวที่
ซ้ายนับขวาน็อก
ที่ดูกับข่าว ที่กับข่าวที่
นำชัย
กับข่าวที่กับข่าวที่ที่กับข่าว
เพชรหนองกี
ข่าว กับข่าว
ลุ้นนับน็อกกับ
กับข่าว
ลอยปอนพยัคฆ์อรุณ
ข้าวด้วยกับข้าวเหมือนกัน กับข้าวทั้งนั้น
พิกัดร้อยยี่สิบสองปอนด์
ข้าวทั้งนั้นเดิน
คู่ที่สองเป็นมวยรอบซีพี
กับข้าวทั้งนั้นเดิน
เงินล้าน
ก็เป็นบัตรก็เป็นบัตร
รอบตัดเชือก ระหว่าง
ที่บ้าน เป็นรถของบ้านเวเว
ขุนเข่ายัดไส้
บ้านเป็นขบวน
แหลม โพ สิทธิ์คูวสันต์
โอ้
เข่าชนเข่ากับ
คนบ้านเรายัง
เดนมานีไฟเตอร์มวยไทย
ฮัลโหล
พิกัดร้อยหกปอนด์
แม่มี
รองคู่เอก
ไปแล้ว
มวยรอบ ซี พี รอบตัดเชือกเช่นเดียวกัน
รถบัส
ระหว่างยอดฝีมือจากพัทลุง พุทโธ
ช่วยแล้ว
จิตอาสาบางแก้ว
ตินมาช่วยแล้วตินมามาช่วยแล้ว
ดวลเชิงนอกกับในกับ
มาช่วยแล้วตินมามาช่วยแล้ว
ขุนเข่าคิมล็อก จากกระบี่
ติน ยก
อนันตชัย
ก็บ้านหายละ
พอพิกเนต
นี่
พิกัดร้อยหกปอนด์
บ้านเราไปบ้านเราไป
คู่เอกนำรายการ
บ้านเราไปทาง นอนมีดอกด้วย
คู่นี้ตั้งคำถามเลยว่า
มีดอกทาง
ใครจะน็อกใคร
ก็บ้าน กูทางนั้นเลย
ระหว่าง ราชาน็อกเอา คนใหม่
มีดอกทางไหนมีดอกทาง
น่ารักอพิมลศรี
มีดอกกับ
แลกหมัดแลกศอกกับ
ทางไหนมีดอกทางนั้น
มิสเตอร์น็อกเอา
มีดอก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 
คนใหม่ ดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์
มีดอกมีดอกมีดอก
คู่นี้ถือว่าน่าดูมากเลยครับ
มีดอก
ใครจะน็อกใคร
มีดอกมี
โดยมีเข็มขัดแชมป์ที่ว่างรุ่นร้อยยี่สิบหกปอนด์
มีดอก มีดอก
ของ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่เป็นเดิมพันด้วยครับ
มี ดอก มีดอกทางนั้นไป
เข้าทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยครับ คู่ที่หนึ่ง นำชัย เพชรหนองกี ประเภทบูแหลกเดินเตะต่อยหนักแรงเดินต่อยท้องต่อยหน้าหนักแรงขอให้โดน
มีบ้านของเรา
ลุ้นนับน็อกได้ก่อนแน่
ที่นี่มีบ้านของเราบ้านของเรา
หัวจิตหัวใจสู้ดีกระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่า
เลยบ้านของเราเลย
เจอกับ ยอดฝีมืออย่างร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณ
บ้านของเราเลยบ้านคุณครู
ประเภทจังหวะฝีมือเตะต่อยหนักแรงเหมือนกัน
บ้านไม่มี คุณครูให้กันบ้าน
เชิงชกฉลาด นอกในใจลอย
ครูให้กันบ้าน
ตัวนี้
ครูให้กันบ้านคุณครู
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มาแล้ว
ศิษย์ยอดธง
มีคุณให้กันบ้าน
เรื่องศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่ต้องพูดถึง
การบ้าน ให้การบ้านคุณครู บอกว่าจะ
น้ำหนักร้อยยี่สิบสองปอนด์นี่ถือว่าเป็นน้ำหนักดีทั้งคู่
ได้ ดิงดิงดิงคน
ดูแล้ว
นี่
นำชัยจะเต็ม
ไม่
เต็มเวทกว่านิดๆคู่นี้
นี่จะโดรอดง
รูปเกมน่าจะออกมาสูสี
ช่วย
ต้นต้นสามยกแรกผมมองว่า
ไม่ลาติเต็
นำชัยมีสิทธิ์กดนับกดน็อกได้ก่อนด้วย
นี่จะโดรอดง
ไม่นับไม่น็อกก็มองว่าค่อนข้างจะสูสี
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
นำ นำชัยน่าจะออก
ไปแล้ว
ลูกแข็งแรงเบียดปลายๆได้ชนะไปได้อย่างสนุก
ใจ มันใจ
ครับทัศนะเลือกได้ตัวเดียวเลือกไปที่นำชัยเพชรหนองกี
จุด คุณกาทำ
ลุ้นนับน็อกได้ก่อนดูลุ้นได้ทั้งเกมสั้นและเกมยาว
ไม่ อะไรเร็ว
เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการได้
ไม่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 
เลยครับ นำชัยเพชรหนองกี
ของฉัน บ้านของฉันบ้านคุณครูบ้านคน
คู่ที่สอง
บ้านคนครูบ้านคนครู
มาแล้วครับ ขุนเข่ายัดไส้
คนครู
แหลมโพศิษย์ครูวสันต์
มีบ้าน
ประเภทโค้งได้เมื่อไรยัดไส้แรงโค้งไม่ได้ก็ขวางแทงเก่ง
อายา
ประเภทหน้าบ้านติดป้ายเลยรับรับจ้างตีเก่าทั่วประเทศมวยตัวนี้
บ้านของเรา
กระดูกการผ่านมวยแข็งโป๊ก
ของเรา
เป็นมวยจากปัตตานีซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวิน
ไฟ
ค่ายมวยคุณภาพ วันนี้
ต่าง
มีเทรนเนอร์อย่างเด่นเก้าแสนน่าจะมีหมัดมาแจมด้วยแหละมวยตัวนี้หัวจิตหัวใจสู้ดีกระดูกการผ่านมวยดีกระดูกเคยชนะระดับ
เรา นำกัน เรื่องไฟทางมา
วัชรพล
ไฟ
มีนโยธินมาแล้ว
ทางไป ที่
ไม่ธรรมดา
ไฟที่ลางแล้ว
เจอกับเด่นมานีไฟเตอร์มวยไทย
ลางแล้ว
ประเภทเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันคู่นี้เข่าชนเข่าแล้วครับ
ไฟมาแล้ว
คู่นี้เวทร้อยหกปอนด์นี้แหลมโพดูยังไม่เต็มเวทแหลมโพชกร้อยสามร้อยสี่ยังได้เลย
จำ ไฟ
ส่วนเด่นมานี
เดิมเดิม
ตัวนี้น้ำหนักร้อยหกปอนด์นี่ดูติงดูจะตึงๆแล้ว
ดำ
เมื่อเช้ามาลด ศูนย์จุดเจ็ด ดูลดเหนื่อยลดนาน
ทุน
ดูน้ำหนักมีปัญหา
ดูดดูดดูดช่วย
ครับ
ทำ
รูปเกมน่าจะออกมา สามสี่ ไม่มีอื่นใดเลยคู่นี้ เข่าชนเข่า
แม่บับ
เข่าล้วนๆคู่นี้
บับ
อยู่ที่การฟิตซ้อมใครแข็งแรงกว่า
ตึง
ทัศนะเลือกแต่ตัวเดียวผมเลือกไปที่ ขุนเข่ายัดไส้อย่างแหลมแหลมโพ
จำมัน
ศิษย์ครูวสันต์
จำมันดี
ผมชอบตรงกระดูกการผ่านมวย
จำมันดี
ถึงแม้จะไม่เต็มเวท
จะดึง
แต่ผมมองมวยเข่าชนเข่าแหลมโพมันไม่กลัว
สองเรากัน
และที่สำคัญคู่ชก
สอง
มาลดเหนื่อยลดนาน
เราไม่
น้ำหนักมีปัญหา
เรา
ครับเอาแหลมโพ
เธอ
ศิษย์ครูวสันต์
เราไม่ชมจาก
เล่นได้เลย
จาก ที่เราจะ
มาคู่ที่สามพุทโธ
กินไฟดับ
จิตอาสาบางแก้วเป็นมวยจังหวะฝีมือสูงยาวจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดี
โอ้โอ้ไม่
เข่าขวางหน้าดันแทงดีดักเตะดักแทงเก่ง
ตาแม่นี่
แต่ดูหัวจิตหัวใจยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่มวยตัวนี้
ช่วยช่วยช่วย
และดูว่าน้ำหนักร้อยหกปอนด์นี่ดูจะตึงๆดูมีปัญหาแล้วเมื่อเช้ามา
ฉัน ช่วยฉันที
เมื่อเช้ามาน้ำหนักมีปัญหา
ช่วยฉันที
มาลดเหนื่อย
ช่วยฉันที
ลดนานลด ศูนย์จุดเจ็ดลดแทบไม่ลง
เอาไปไหม ฉันเอาไปไหม
เจอกับอนันตชัย
เอาไปไหม
ปอพิกเนต
ช่วยด้วยช่วย
เป็นมวยเข่าโค้งรัดมัดตีเก่งแข็งแรงกระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่า
ฉันเอาไป
คู่นี้เคยเจอกันมาครั้งแล้ว เคยเบียดกันมาแบบชนิดชูใครก็ได้หมดห้ายก
ก่อน ผมมา
แต่กรรมการเลือกชูไปที่พุทโธ
แล้ว
คู่นี้อนันตชัยได้โอกาสแก้มือ
มันต้องโกดี
รูปเกมก็
โอเค
น่าจะสนุกสูสี
โอเคอัน
ต้นต้นสามยกครึ่งผมมองพุทโธต้านได้
ไว้ที่
แต่พอปลายปลายยกสี่พุทโธน่าจะมีแผ่ว
ได้ไม่มีชี
ผมมองว่าอนันตชัยจะพลิกแซงปลายปลาย
ได้ไม่มีแค่ ไม่ได้ไม่มี
ครับทัศนะเลือกกันตัวเดียวเลือกไปที่
ทางนั้น
อนันตชัย
ช่วยด้วยค่ะ
ปอพิกเนต ดูหน้าเล่นหน้าวัด จะคลองรัดมัดตีพลิกแซงปลายปลายไปอย่างสนุกเนื่องจากพุทโธมาลดเหนื่อยลดนาน
เดี๋ยวมาดูให้
มาคู่เอกนำรายการ
เดี๋ยวมาดูให้
คู่นี้ใครจะน็อกใคร เป็นการเจอกันระหว่าง น่ารักอพิมลศรี หมัดศอกแรงลุ้นนับน็อกได้ก่อนผมดูแล้ว
อี
หมัดศอกแรงลุ้นนับน็อกได้ก่อนมวยตัวนี้
ดูเข้ามา
น่ารักนี่ ลุ้นนับน็อกได้ก่อน
ผมมาแล้วคุณ
วันนี้ชิงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของช่องทูโฟยูด้วย เจอกับดอกไม้ป่าตอสุรัตน์ ก็เป็นมวยเชิงชกคล้ายๆกันนั่นแหละคู่นี้อ่ะ
ไปช่วย
อยู่ที่ว่าใครจะน็อกใครใครโดนของใครก่อน
อื
รูปเกมน่าจะออกมาแบบ เหมือนโยนเหรียญหัวก้อยคู่นี้ห้าสิบห้าสิบ
เออ
ใครโดนใครก่อนมีสิทธิ์ล่วงหล่นได้ทั้งคู่
ช่วย
น่ารักซ้อมเพชรยินดี ดูได้เปรียบการฟิตซ้อมได้เปรียบอยู่กับทีมงานคนจัด
อืม
สูสีมากคู่นี้เป็นมวยชิงแชมป์ คู่นี้ยืนระยะกันปลายๆผมมองว่า น่ารักดูได้เปรียบ ทัศนะ เลือกได้ตัวเดียวผมมองว่าน่ารักตัวนี้เป็นมวยดูดีมีอนาคตเลยซ้อมกับทีมงานคนจัด ผมมองว่าเป็นมวยเกรด บี บวกกำลังจะขึ้นเกรด เอ ส่วน ดอกไม้ป่าผมมองว่าเป็นมวยเกรด บี น่ารักน่าจะจัดให้เจอกับมวยเกรด เอ ได้แล้วมวยเงินแสนได้แล้วตัวนี้เด็กคนนี้อนาคตไกลอนาคตมวยเงินแสนอนาคตยอดมวยเลย น่ารักน่าจะจัดไปเจอกับพวกสมิงดำพวกรณชัย พวกคมเพชรพวกตับพระจันทร์ฉายต่อมาทักสองปอนด์น่ารักก็น่าลุ้นเจอได้หมดเลยชั่วโมงนี้ ไม่ใช่จัดให้เจอแค่ดอกไม้ป่า ผมมองว่าทางทีมงานคนจัดคงจัดให้น่ารักมาเป็นแชมป์ในวันนี้แล้ว ครับทัศนะเอาน่ารักอพิมลศรีเป็นทีเด็ดประจำรายการ ลุ้นนับน็อกได้ก่อนไม่นับไม่น็อกก็น่าจะอาศัย บรรยากาศทีมงานคนจัดเบียดเข้าป้ายไปได้โดยไม่ยากเย็น มาถึงทีเด็ดเจ็ดดาวห้าดาวสามดาวจากผม ทีเด็ดเจ็ดดาวผมออกไปที่ นำชัย เพชรหนองกีรุ่นนับนกได้ก่อนไม่นับไม่นกก็หัวจิตหัวใจสภาพร่างกายดูดีกว่า ทีเด็ดห้าดาวประจำรายการ ผมออกไปที่ ขุนเข่ายัดไส้ แหลมโพสิทธิ์ครูวสันต์ ผมมองซ้อมสิงห์วสิงห์มาวิน น่าจะมีอะไรดีๆมาให้เราโดยเฉพาะหมัด เข่าชนเข่าแหลมโพไม่กลัว ทีเด็ดสามดาวประจำรายการ ผมออกไปที่ อนันตชัยพอพิกเนต ถ้าเป็นรองหน้าลงทุนรองมาก จะคลองรัดมัดตีพลิกปลายปลายได้อย่างสนุกแก้มือสำเร็จ เด็ดสิบดาวตัวเดียวโดดๆออกไปที่มวยทีมงานคนจัด น่ารักอพิมลศรี ลุ้นนับนกได้ก่อนมองว่า
ไฟไฟไฟ
คู่นี้
ชิว
ประกบหลุดเพราะดอกไม้ป่าหยุดไปเจ็ดเดือนมาเจอน่ารักที่หายใจไปแล้ว ดูเสียเปรียบระบบ การหายใจแน่นอนครับเอาน่ารัก อพิมลศรีเป็นทีเด็ดประจำรายการเก็บทุกราคาเลยครับผม ลุ้นนับนกรับกินเต็ม สรุปมุมคู่แรกผมออกมุมแดง คู่ที่สองผมออกมุมแดงคู่ที่สามผมออกมุมน้ำเงิน คู่เอก
วัน
ผมออกมุมแดง เป็นทีเด็ดสิบดาวเก็บทุกราคา
วัน
ครับผม
two three one two
ครับชอบไหมครับชอบตามชอบต่างส่วนได้ไม่ว่ากันเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจครับครับสวัสดีครับ
one two three two one two.